มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนสั่งปิดบิ๊กเมาน์เท่นด่วนกรมควบคุมโรคสั่งปิดบิ๊กเมาน์เท่น ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครราชสีมา มีมติสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เท่นเขาใหญ่ หลังจากเล่นไปแล้วเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม และจะมีการแสดงวันสุดท้ายในวันนี้ เพื่อเป็นไปตามมาตรการควบคุม หลังถูกร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการควบคุมโควิด ทั้งการตั้งจุดตรวจคัดกรองป้องกันโรคไม่ได้มาตรฐาน ตามหลักสาธารณสุข คนร่วมงานไม่สวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งคนเยอะและแออัด ไม่มีการเว้นระยะห่าง ขณะที่เพจ Big Mountain Music Festival โพสต์ระบุว่าคำขออภัยจากใจของทีมงานและพี่วัว เรารู้ว่าเมื่อวานรถติด เรารู้ว่าเมื่อวานต่อแถวเข้างานกันนาน เรารู้ว่าหลายคนไม่พอใจมาก เรารู้ว่ามีข้อผิดพลาดหลายเรื่อง ต้องขออภัยทุกคนจากใจจริงสำหรับความล่าช้า ความไม่สะดวก และความไม่สบายใจต่างๆ ที่เกิดขึ้น และเราต้องขอบคุณที่เต้นกันในงาน ขอบคุณที่ชอบศิลปินในงาน ขอบคุณที่อร่อยกับอาหารในงาน ขอบคุณที่มันกันในงาน ขอบคุณที่ใส่หน้ากากและดูแลตัวเองอย่างดี วันนี้ทีมงานและพี่วัวจะพยายามปรับปรุงเรื่องการจัดการเข้างาน และเรื่องต่างๆให้ดีที่สุด ขอโทษจากใจอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ